เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นะครับตรงด้านหลังโรงแรมนะครับ ก็จะเป็นจุดจะจริงๆต้องเรียกว่าด้านหน้านะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการเดินทางเนี่ยเขาจะเดินทางทางเรือเพื่อมาขึ้นนะครับ โรงแรมทางด้านหลังเรานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตรงบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูนะบรรยากาศโรงแรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเป็นห้องพักนะครับอ่า
โอ
อันนี้ด้านหลังก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
้ ไอคอนสยาม
อ่าข้างหลังเราคืออะไรไอคอนสยามนะครับ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวเราจะกำลังจะเข้าไปที่โรงแรมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องคิม
เอ่อโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะพี่เอกนะคะจริงๆถ้าเดิมทีทุกคนรู้จักกันในโรงแรมโอเรียนเต็ลนั่นแหละค่ะตอนนี้เราได้ควบรวมมาเป็นโรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลพี่เอกรู้ไหมโรงแรมนี้มีจุดเด่นอะไร
โอ้ อ่าดูเรโทรดูย้อนยุคดีนะ
อ่าถ้าถ้าแบบเอ่อตอนยุคที่ว่าพี่เอกทำเสื้อแล้วได้กำไรเดือนละล้านน่ะตอนที่ฉลองครบรอบในหลวงรัชกาลที่เก้า
แต่
หกสิบปีอ่ะที่เนี่ยเป็นที่รองรับแขกเรือกษัตริย์ต่างๆราชนิกูลวงเอ่อพระบรมวงศานุญาตอะไรต่างๆนะคะที่นี่เป็นที่รองรับเลยฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่ทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบสามปีนะคะเพิ่งฉลองไปนี่เขาก็ทุ่มทุน
อืม อือหือ
renovate ทั้งหมดนะคะเป็นงบ สองพัน กว่าล้าน
โอ้นี่เรามาพักกันใช่ไหม
นี่
<laughs> ไม่ใช่
พี่เอกใจปั้มขนาดนั้นเลยเหรอนะ
อ๋อ ไม่ครับคือพอดีวันนี้เราสองคนก็ได้รับเกียรตินะครับ เชิญจากทางบริษัทนูสกินนะครับก็มาร่วมฉลองเอ่อโปรแกรมนะครับ
อืม
Go อี บี พี นะครับ ก็วันนี้จะได้มาทานร้านอาหารนะครับ ที่ต้องเรียกว่าเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับ ที่ได้มิชลินสตาร์สองดาวนะครับ เป็นร้านแรกในประเทศไทยนะครับ แล้วโรงแรมนี้เชฟเนี่ยเป็นมิชลินสตาร์สามดาวด้วยนะครับเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีร้านอาหารที่ได้มิชลินสตาร์สองดาวเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดที่นะครับ อันนี้คือที่แรกนะครับ แล้วก็เป็นร้านเดียวที่เป็นมิชลินสตาร์สองดาว ประเภทอาหารฝรั่งเศสด้วยนะครับ ก็ชื่อร้านว่านอมังเลอนอมังดีนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เผื่อว่าใครมีโอกาสก็มาทานนะครับ มาชิมบรรยากาศที่นี่ก็เห็นว่าโหหนึ่งนี่ราคาใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็น lunch อย่างที่เราทานวันนี้จะอยู่ที่ราคาประมาณ สามพัน บวกบวกโอเคไหมวันจันทร์ถึงวันพฤหัสถ้าวันศุกร์กับเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่พี่เอกจะขึ้นเป็นหัวละ เจ็ดพัน เลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมื้อดินเนอร์นะคะวันธรรมดาก็จะอยู่ที่
อืม
rate หกพันห้าร้อย บวกบวกอ่านะคะเสาร์อาทิตย์ก็เป็น
อืม
เจ็ดพันกว่า
คือที่พูดมาทั้งหมดนี่คือ
ออกเองไหม
วันนี้วันนี้ทานฟรีนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณนะครับบริษัทนูสกินนะครับที่ก็มีรางวัลดีๆให้เรานะครับแล้วก็มีทริปท่องเที่ยวให้ด้วยนะครับก็อยากเชื้อเชิญนะครับให้ทุกคนเองนะครับได้มาสัมผัสประสบการณ์ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะมีอะไรพิเศษบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคครับ อ่าตอนนี้เราเข้ามาที่งานแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้จัด Go EBP ตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านอาหาร Le Normandie แล้วนะครับอยู่ที่ชั้นห้าอ่า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านนะครับ
มีไม่ครบแล้วมีอันเดียว
อ่า นี่คุณคุณซีกับคุณวิกกี้นะครับอ่า ครับ ต้องต้องขอบคุณบริษัทนูสกินและผู้บริหารนูสกินนะครับที่เรามีโอกาสได้มานี่ดูบรรยากาศร้านก่อนอ่าเดี๋ยวผมให้ดูวิวนี่ อันนี้วิวนะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอ่าตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ไอคอนสยามนะครับ อ่าเดี๋ยวถ่ายให้ดูวิว นี่ก็จะมีโต๊ะนะครับก็จะมี อ่ามีชื่อนะครับตอนนี้เราก็ต้องหานะครับว่าชื่อเราอยู่ไหนกัน
แน่นอนของเราโต๊ะสองนี่คือคุณภากรค่ะตรง่นี้
อ่า อา
แล้วคุณณัฐพรนั่งตรงนี้นะคะ
คุณภากร นะครับอ่า
เรามาดูผู้ร่วมโต๊ะที่เหลือ
คุณ ณัฐนภพรชววิทยากุล ตุ๊ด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  โอเค อันนี้เมนูถัดมานะครับก็จะเป็น crab mousse นะครับแล้วก็ top ด้วยอันนี้เอ่อคาเวียร์นะครับ อันนี้เป็น main course นะครับก็จะเป็นวากิวนะครับอ่าเป็นอาหารจานหลักนะครับเดี๋ยวเราลองมาทานกันดูว่าเป็นอย่างไร
เขาวอร์มจานไว้อะไรนะ
เป็น